มื้อนี้ตำบักหุ่ง ย่างหมู ปิ้งเนื้อหมูจักตอนสองตอนบ่ ซื้อบักหุ่งมาวันซาวบาท ถิ้มไว้ในตู้เย็นเด้ บักหุ่งอิหยังบุ หุ่งแซ่บอยู่ดอก บักพริกก็มี มีแต่บักเขือเทศ บักนาวมีอยู่ ใส่บักขามก็ได้ ขามเต็มต้นอยู่ มื้อนี้เมนู ตำบักหุ่ง ตำมะละกอย่างเนื้อเราพอ กินกับข้าวเหนียว มื้อวานก็ปิ้งเนื้อหมูมื้อวาน ตอนหนึ่งบ่ ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง กินเบิดส่ำนั้นพอเบิดมื้อเลย <laughs> ช่วงอั่นเที่ยงเที่ยงเกือบเกือบเที่ยงเที่ยง ย่างเนื้อหมู มื้อนี้ก็สิพู้นแหล้วเที่ยงเที่ยง น้ำมันเต็มอั่นร้านหนึ่ง เต็มครัวข้อยเลย โอ้ น้ำมันไหลเข้าหม้องใดวะ ตอนข้อยลงไปล้างหน้าแปรงฟัน ฝนตกนะหว่างตีสี่ตีห้าบักแรงเลย น้ำมันก็ไหลเข้าอั่นบ่บัด ครัวนั่นเปียกหมดญ้อนเลย ข้อยเอาไม้ไปรองอยู่นะ ไม้หม้องย่างรองไว้อยู่ ท่วมฮอดไม้ข้อยเลย โอ๊ย แต่หม้องดังไฟมันสูงอยู่ น้ำทางใต้มันบ่ถูกปานใด พอดังได้อยู่นะ ถือถืกแต่อายฝนหม้องอั่นสังกะสีรั่วลงมา มันดังได้อยู่ อบจักหน่อยก็ลุกบึ้มบึ้มโลด วันนี้จะย่างเนื้อหมู ตำบักหุ่งพอ กินข้าวเดียวพอมื้อนี้ นอนเรา ข้าวข้อยก็มาไว้แต่มื้อวาน เซ็งฝนตก ว่าสิบ่ตกมื้อคืนนี้ตกไหลตกอยู่ แดดจักสองสามมื้อคือ มื้อนี้ยี่สิบสอง วันนี้ยี่สิบสองแล้วครับ แดดอยู่ดอกมื้อนี้แดดอยู่ แดดแจ้งจ่างป่างอยู่ สวยสวยพู้นแหล้วสามสี่โมงแดด หรือสิตกลงมาอีกก็บ่รู้คือกัน <laughs> บ่รู้นำฝน เออ ถามพระอินทร์พู้นเดะ พระอินทร์ผู้ถามเทวดา บ่รู้คือกันว่าสิตกบ่ตก <coughs> เหล็กปิ้งซื้อมาก็เป็นสนิมโอ้ไปว่าจั่งแม่นเป็นโรคมะเร็งโรคโรคมะเร็ง มันเป็นเหล็กเว้ย เป็นเหล็ก ต้องหาซื้อ อั่น เหล็กปิ้งอั่น เลสพู้น ยังบ่เป็นสนิม อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดอั่นเอาเหล็กเฮ็ดนั่นนะมันเลยเป็นสนิม ถูกน้ำหน่อยเดียวก็เป็นสนิมล่ะ สนิมบ่พออั่น เดือน ขาดเบิดแล้วเหล็ก บ่ทน ต้องหาซื้อหม้อเลส เหล็กปิ้งเลส มันจั่งทน ยังบ่เป็นสนิมยังบ่เป็นโรคมะเร็ง <laughs> คันเหล็กนี่โอ้มะเร็งชัวร์เลย